เจริญธรรมสำนึกดีครับ พบกับบอกเล่าข่าวบวรศาลีอโศกนะครับ
โครงการอบรมการคัดแยกขยะโดยเทศบาลตำบลไผ่สาลี เมื่อวันที่ 7-8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ชุมชนบวรศาลีอโศกได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้จำนวน 4 ท่าน
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะดิฉันสุภานันท์สงวนเผ่าได้ไปดูงานการคัดแยกขยะที่จังหวัดระยองการคัดแยกขยะนี้เป็นสามอาชีพคู่ชาติของเราซึ่งเราทำกันอยู่แล้ว การได้ไปดูงานในครั้งนี้เราก็ได้มา เริ่มในการปรับปรุงแก้ไข การจัดระเบียบของเราในชุมชนของเราให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
ชาวบวรศาลีอโศกร่วมกิจกรรมวันบวรช่วยกันทำความสะอาดบริเวณโรงคัดแยกขยะ คุณอนงได้ติดต่อป้าสำอางจากอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าของกิจการรับซื้อวัสดุเหลือใช้เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ได้นำกลับไป1คันรถ6ล้อ ส่วนสิ่งที่เหลืออยู่เช่นแผ่นไม้ เสาไม้ สังกะสี โครงเหล็ก ได้จัดเก็บให้ดูเรียบร้อย ตัดแต่งกิ่งไม้รอบอาคารและเตาเผาขยะ ได้นำขยะเหลือทิ้งเข้าเตาทดลองเผาจนหมดไปอย่างรวดเร็ว เหตุที่มาจัดระเบียบโรงขยะเพื่อเตรียมความพร้อมให้ทางเทศบาลตำบลไผ่สาลีเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้การบริหารจัดการขยะเพื่อให้แต่ละชุมชนนำไปปฏิบัติตาม การร่วมแรงร่วมใจกันทำงานด้วยความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำให้ขยะภายนอกถูกขจัดออกไปจนดูสะอาดตา ส่งผลให้ขยะความเอาแต่ใจกลายเป็นความเห็นของหมู่แทน เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ข่าวญาติธรรมจำพรรษาปีนี้ เนื่องจากในปีนี้มีสมาชิกใหม่ฝ่ายชายที่เข้ามาจำพรรษาช่วงเข้าพรรษา3 เดือนจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้บวรศาลีอโศกของเรามีบรรยากาศการทำงานที่ต้องใช้แรงงานแข็งขันให้ได้เห็นกันมากขึ้น ผู้มีอายุยาวยินดีและเต็มใจเป็นกำลังให้กับผู้มีอายุยาว ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความมีน้ำใจจิตอาสา บวกกับความตั้งใจลดตัวละตนของแต่ละคน เติมสีสันให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี
ฐานะที่เป็นเด็กใหม่นะครับ ไม่ได้ตั้งกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ว่าจะอยู่สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมก็ จะ ตามพี่ไผ่ไปก่อน แล้วก็รอพี่ฤทธิ์เขา บอกงานว่าตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ ลงมือช่วยกันทำ มันก็เลย เบาเหนื่อยกันไปเหนื่อยเราก็พักพอมีแรงเราก็ทำกันต่อครับ
ผมจิรายุชอบเพื่อนครับชื่อเล่นชื่อไผ่ มาจากจันทบุรีครับความตั้งใจผมครั้งนี้ก็จะอยู่1 พรรษาแต่ออกพรรษานี้ผมก็คงยังไม่กลับหรอกครับ เพราะว่ามันประทับใจหลายๆเรื่องครับมันต่างจากโลกข้างนอกเยอะครับการใช้ชีวิตที่นี่ทำให้ผมได้เปลี่ยนแปลงตัวเองรู้สึกว่า ชีวิตตัวเองเริ่มมีค่าเขาบ้างแล้ว
ตอนแรกก็รู้สึกว่าเราจะดูแลน้องๆได้ไหมเนาะช่วยแบ่งเบาภาระเราได้เยอะเลยครับ ทุกอย่างที่ผมใช้น้องก็ ร่วมมือทุกครั้งครับ ต้องยอมรับความจริงครับว่าเราคนอยู่คนเดียวไม่ได้ครับ ทุกคนต้องพึ่งพาอาศัยกันครับ
ใช่ไหมครับพูดถึงพิริศส่วนตัวผมมองว่าเขาเป็นคนดีนะครับ ขยันอดทน สู้งานทุกอย่างเลยต่างกับผม แต่ <laughs> ก่อนผมก็ไม่ค่อยเอางานเอาอะไรจนผมมาอยู่เนี่ยพี่ก็ทำผมก็ต้องทำ ก็ไม่ทิ้งกันนะครับ
ข่าว กิจกรรมวันบวร บำเพ็ญคุณที่บวรศาลีอโศกนะครับ เมื่อวันอังคารที่ 2 สิงหาคม 2565 ชาวชุมชนบวรศาลีอโศก ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมทำ5ส ที่บริเวณโรงปุ๋ยพลังพีชะ ด้วยกันกระเทาะเปลือกปอเทืองเพื่อเก็บเมล็ดไว้ปลูกหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวเพื่อบำรุงดินให้อุดมสมบูรณ์ ร่วมกันย้ายเกวียน ทำความสะอาดเครื่องจักรกลย่อยวัชพืชให้พร้อมใช้งาน สิ่งที่ได้ประสบพบเจอมีทั้งฝุ่นละออง และกลิ่นมูลสัตว์ขี้วัวขี้นกพิราบที่มาใส่เป็นรังนอน เป็นองค์ประกอบที่ไม่น่ายินดี เพียงแค่ผ่านเข้าไปไม่นาน บางคนคงอยากโบกมือลา แต่ด้วยใจที่มุ่งมั่นกล้าฟันฝ่าอุปสรรคแม้จะยากลำบากปานใด ด้วยใจที่ภาคเพียรพยายามคนละไม้คนละมือ ในที่สุดก็ก้าวสู่ความสำเร็จอย่างน่าประทับใจ ช่วงสรุปบทเรียน ในการปฏิบัติงานในวันนี้ต่างได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ทำให้พืชเจริญเติบโต เนื่องด้วยปุ๋ยที่มีคุณค่าอาหารที่เหมาะสม ส่วนจิตใจ หากจะพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าได้นั้น ด้วยการเพิ่มสัมมาทิฏฐิ อันเป็นข้อแรกของอริยมรรคมีองค์8ที่จะนำพาสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง เจริญธรรมสำนึกดีครับ